พิเศษ40ตามต่อ นะ เมื่อคราวที่แล้วพูดถึง อาสวะนะ กามาสวะภวาสวะ ทิฏฐาสวะอวิชชาสวะ กิเลสที่นอนเนื่องในสันดาน ที่รอแตกตัวในกมลสันดานของเรา และเมื่อมีเหตุการณ์อื่นที่เหมาะเจาะ มันก็จะพาให้เราเป็นตัวเป็นตนขึ้นมา ทุกอนาประการก็เกิดแก่เรา อาสวะเนี่ยมันจะมีอนุสัยอีกอนุสัย7ข้อ มันก้นอนุสัยนี่มันนอนนิ่ง มันนอนนิ่งทำเป็นว่าเหมือนตายอะแต่มันไม่ตาย มันเหมือนบอกให้เธอดูตัวเองเถอะ เธอจะมี สงสัยอะวิจิกิจฉาสงสัยเรื่องอะไรก็แล้วแต่เธอผ่านมาเธอสงสัยเธอก็ เปิดมือถืออะมันมีอะไรวะเปิดดูดูต่อดูต่อแล้วเธอสงสัยมันจะไปยังไง ไอ้ละครเรื่องนี้มันจะจบยังไง ดูอีกทีมันจะไปยังไงต่อ <laughs> มันจะมีเธอจะมีความเห็นอย่างนี้แหละ เสมอพิจารณาดู เพราะธรรมะพระเจ้าพิสูจน์ได้ทางจิตไง ไม่จำกัดการ แล้วเกิดมานะถือตัว ฉันเก่ง ฉันเอางี้ไหนจะไม่เอา มานะวิจิกิจฉาปฏิฆะ อึดอัดขัดเคือง เธอเขาคนอื่นเขาไม่เคยทำอะไรเธอเลยเธอจะรู้สังเกตดู เธอจะบอก คนนี้ใช้ได้ดีชอบเขายังไม่ได้พูดอะไรกับเธอเลยนะเธอรู้สึกเอง ด้วยเหตุใจอะไรกันแล้วเหมือนอาตมา เห็นผู้จัดการ พา ลูกน้องมาหลายคนมาเข้าอบรม จิตมัน พอใจมันดี มันพอใจอ่ะยังไม่ได้คุยกันไม่เคยคุยกันสักคำหนึ่งเลยนะ ตาก็ไม่เคยประสบ ไม่เคยมาประสานไม่รู้เขาก็ไม่ได้ไปคุยกันมานะว่าไม่ได้คุยกับเขา แต่มันมีลึกๆอ่ะ แต่ทำเป็นนอนนิ่งนะ ทำเป็นแสดงธรรมนะแต่ใจแล้วมัน เมถุนสังโยชน์ไง พอตาเห็นดูปุ๊บอ้าวแล้ว ยังไม่ได้ spark เลยด้วย เนี่ยเธอจะรู้เห็น มันมีปฏิฆะ มันมีวิจิกิจฉา มันมีมานะในตัว ส่วนกามภพทิฏฐิอวิชชามันมีอยู่แล้ว เพื่อเอารวมสองอันเลย อาสวัคยญาณนี่ก็นี่ตอนจบแล้ว รู้ชัดว่านี่อภิญญาหกนะ เธอจะรู้ชัดว่าไอ้เนี่ยทุกข์ ไอ้เนี่ยเป็นต้นเหตุแห่งทุกข์ไอ้เนี่ยละวิธีดับทุกข์ไอ้เนี่ยระดับทุกข์ได้ เธอรู้เป็นเหตุแห่งทุกข์เธอก็ไม่ไปเกือกกลัวเพราะวิธีดับทุกข์อริยมรรคในองค์แปด จัดการตรวจสอบ เมื่อเธอรู้อย่างนี้แล้ว เธอก็รู้ไอ้นี่อาสวะ อาสวะ ในทุกข์อาสวะในเหตุให้เกิดทุกข์อาสวะในวิธีดับทุกข์อาสวะในการดับมันได้ มันยังมีตรวจสอบดูซิอรูปฌานไง ตรวจสอบดูให้ชัดเจนว่าดับมันได้จริงหรือเปล่า ตรวจสอบดู มันตัวเล็กตัวน้อยมัน หมักหมมอยู่อ่ะมันรอ ได้เหตุปัจจัยมันก็จะบวบออกมา ใครว่าไอ้ไฟอ่ะถ่านไฟอ่ะ พอมันหมดแล้วมันจะมีขี้เถ้าปิดตามเป็นไม่มีอะไรหรอก มันไม่รู้หรอกไม่มีไฟไม่มีอะไร ขี้เถ้ามันอบ พอเราเปิดไปดิโอ้ไฟมันยังก้อน ถ่านมันยังมีเลยอ่ะเอามือไปจับมาหาย เห็นไหมเหมือนกัน และอนุสัยมันก็ยังมีอีกกับความร้อนของมันนะ ต้องให้มัน ดับสนิทจริงๆ ไอ้ไฟมันไม่มีแล้วนะ แต่ขี้เถ้ายังร้อนอยู่ ไม่เห็นด้านนั้นเธอไปจับที่ร้อน นี่อนุสัย นะ เมื่อเธอรู้เห็นอย่างนี้แล้วเธอก็ย่อมหลุดพ้นแม้นจากกามาสวะ ภวาสวะอวิชชาสวะ ทิฏฐาสวะ ตอนนี้ขยายเรื่องทิฏฐาสวะ เอาขยายทิฏฐาทิฏฐิอย่างเดียวนะเนี่ย แล้วเขาเอาหมดทิฏฐิเขาออกได้เขาก็เป็นอรหันต์เดี๋ยวก็จะว่าต่อไป <coughs> นะ นี่พูดถึงอภิญญาข้อที่6อาสวะขยญาณ มีญาณรู้ว่าสิ้นอาสวะ นะ เธอก็ย่อมหลุดพ้นแม้จากกามาสวะภวาสวะทิฏฐาสวะ อวิชชาสวะมานะ นุสัยมานานุสัย วิจิกิจฉานุสัย แล้วก็ ปฏิฆานุสัย หมด เมื่อเธอ หมดแม้กระทั่ง อาสวะและอนุสัยแล้ว เธอก็ย่อมรู้ว่าจิตเธอหลุดพ้นแล้วเธอก็มีญาณรู้ญาณคือรู้ความจริงตามความเป็นจริงอะว่าเธอหลุดพ้นแล้วเธอก็ย่อมรู้ชัดว่า ชาติสิ้นแล้ว ชาติของการที่ไปเกิดน่ะมันหมดแล้ว ประพฤติพรหมจรรย์ของเราจบแล้วประพฤติพรหมจรรย์ก็เพื่อจะสิ้นภพจบชาติ ไม่ต้องกลับมาเกิดอีก กิจเพื่อทำเพื่ออย่างนี้ก็ไม่มี กิจอื่นไม่มีอีกแล้ว ยกตัวอย่างอาตมาประกาศเลยอาตมาเป็นอรหันต์ในเรื่องไปเที่ยว อาตมาไม่ไปเที่ยวอีกแล้ว ให้ไปไปไหมแต่ไปไหมไม่เคย ไม่ไป ไปเที่ยวประเทศอื่นด้วย ไปเที่ยวกลางคืนนี่เลิกเลย ไปเที่ยวไอ้ขับเคิบอะไรนี่หมดสิทธิ์เลย ไม่มี บุหรี่ ไม่มีเหล้าไม่มียาบ้าเลิกเลยไม่มีใหญ่ เหล้าเลยไม่ต้องพูดถึง หมาก็ไม่ต้องพูดถึง ไม่มี ก็เป็นเราจะเป็นอรหันต์แต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง เธอก็ทำอรหันต์แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องสมมุติเธอติดยึดผูกพัน100 เรื่องเธอก็ทำไปแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง เป็นอรหันต์แต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง เป็นอย่างๆไปอ่ะ จนไอ้ต้นเหตุทุกข์เธอหมดเลยเธอตรวจสอบดู เราไม่มี เมื่อก่อนเนี่ยอาตมาก็มีนะ เห็นเข้ามา มีสำนักหนึ่งดังเนี่ย โอ้คนติดตามเยอะ แต่แล้วก็ลงท้ายด้วยอะไร ผีอยู่ตามต้นเสาอยู่ตามต้นไม้เทวดาก็อยู่ตามต้นเสาตามต้นไม้ อันว่าจบ แต่แหมไม่อยากจะบอกเขาเหลือเกินให้เขาได้รู้ แต่เขาไม่ฟังก็ปล่อยการก็ช่างมัน นะเพราะสัตว์โลกยังเป็นตามกรรมบางคนบอกว่า ก็ดังๆนั้นนะอาตมาก็ดูที่เขาดังๆมันเป็นยังไง เขาก็บอกว่า เราไม่ใช่เข้าออกนี่โอ้เป็นบุญ เป็นบุญมากแล้ว พอผมฟังเปิดอีกที คนก็ถามผมมันยัง ฟุ้งซ่านอยู่เลยฟุ้งซ่านน่ะดีแล้วจะได้เห็น อ้าวตกลงจะให้ฟุ้งซ่านหรือจะให้ สงบดี เห็นไหมมันวน มันวนมันไม่ไปไหน ฟังอาตมาใหม่สงบนี่หมายถึงสงบจากความไปติดไปยึดไปผูกพัน เมื่อเราไม่ติดไม่ยึดไม่ผูกพันอะไรแล้วเราจะฟุ้งซ่านไปไหน เราจะฟุ้งซ่านในสิ่งที่เราติดยึดผูกพันเท่านั้นแหละ เมื่อเราสงบจากสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ มันก็หมดฟุ้งซ่านมันก็เป็นอันเดียวกันไหม มันเป็นอันเดียวกันทั้งหมด เพื่อตรัสรู้เพื่อนิพพาน ไม่มีอื่น นี่มันละวนหลายๆอย่าง อาตมาก็ เดี๋ยวนี้เลิกคันหัวใจแล้วก็เป็นไปแล้ว อาตมาว่าสัตว์โลกยังเป็นไปตามกรรม เดี๋ยวนี้วางแล้ว ประเทศไทยจะสิ้น เขาจะเปิดอะไรให้สหรัฐเข้ามา ที่อะไร เมืองไทยสักอย่างให้เป็นฐานทัพของ สหรัฐ จีนก็ยังไม่ยอม ก็จะเป็นสนามรบเป็นยูเครน ยิงกัน ก็ว่ากันไป อาตมาก็ขอให้พวกเราอ่ะ รีบประพฤติปฏิบัติไม่ต้องไปรู้อะไรอ่ะ รู้จิตเจตสิกนิพพานในตัวเราให้ได้ได้จบ ไม่ต้องมาเกิดอีกถ้าเกิดก็เรื่องของเธอแต่เธอจบแล้วเธอมาเกิดเธอก็เป็นประโยชน์คนอื่นไม่เสียหาย แต่ให้มันจบที่ตัวเราก่อน อย่าไปเสียเวลาเลยไม่ต้องไปรู้อะไรอื่นนะ ไม่ต้องไปฟุ้งซ่านอยากรู้เธอรู้เท่าไหร่ ในโลกนี้มีอุบายอะไรเยอะแยะมากมายทำให้เราเข้าไปติดหลง เมื่อเราเข้าไปติดไปหลงเข้า มันก็เป็นภพเป็นชาติของเธอเธอก็ไม่จบ ไม่ต้องไปรู้อื่น รู้จิตเจตสิก ในตัวเธอนี่แหละ แล้วดับไอ้เจตสิกที่มันดิ้นรนออก เธอเห็นรูปความดิ้นไหมดิ้นมันต้องรู้ รู้แล้วละข้ามพ้น หลุดพ้นมัน ไม่ได้จบกิจ ไม่ต้องไปรู้เสียเวลาเอาเวลาที่เธอเสียเวลาไปดูเนี่ย เอาดูจิตตัวเองวันนี้เป็นยังไงจดไว้เลย อยากเตะปะไอ้คนนั้น ไม่อยากจะด่าไอ้คนนี้ อยากจะกินไอ้นู่น ไม่อยากจะกินไอ้นี่ นานไหม เอาวิชาแปดเข้าไปจับ ไอ้คนนี้หล่อไอ้คนนี้สวย เธออ่านจิตเจตสิกการของจิตเธอเนี่ยตลอดทั้งวันทั้งคืน และดัดจริตจองหองพองขนไว้ ไม่ชอบไม่ชังดับเวทนา ถ้าเวทนาดับภาษาก็ดับ เพราะภาษา มันเป็นบ่อกเกิดของเวทนา นะ เนี่ยพระเจ้าบอกว่า เปรียบเสมือน บุรุษผู้มีจักษุขึ้นไปบนยอดเขาเห็นสระอโนดาต บนยอดเขา โอ้พระอาทิตย์สว่างไสวดี เขามองไปที่น้ำก็เห็นน้ำปลาว่ายอยู่ปลาหยุด นะ ปลาว่ายปลาหยุด หอยโข่งหอยกาบ ขวดหิน จันใดก็ฉะนั้น เธอก็ย่อมรู้ชัดว่าชาติ คือการเกิดของจิต ที่เธอไปอยากจะไปติดไปยึดไปโฉกไปชอบไม่ชอบมันจบแล้วมันไม่มีแล้ว เธอก็พุทธปฏิบัติธรรมจบ กิจที่ทำเพื่อจะหลุดพ้นมีอีกไหมเอามีอีกเธอทำต่อ จนกว่ามันจะไม่มี เธอรู้ว่าชาติสิ้นแล้วไม่มีการเกิดแล้ว ปฏิบัติธรรมจบแล้ว กิจที่ทำเพื่อ จะเลิกลดละอีกไม่มีกิจอื่นเพื่องี้ก็ไม่มี ก็เท่านั้นเองก็จบ ก็สิ้นอาสวะ ทีนี้มาดูต่อ อาตมาขอเปิดหน่อย ก็พูดเองเนาะพูดตามที่นั่นก็เลย ข้อ199หน้า238ท่านวัชโคตชื่นชมยินดีภาษิตของพระผู้มีพระเจ้า คือสอนอภิญญา6สรุปจนะ15วิชา8นั่นแหละจนอาสวัคยานสิ้นอาสวะ ท่านวัชโคตชื่นชมภาษิตของพระผู้มีพระเจ้าลุกจากอาสนะถวายพิวาทพระผู้มีพระภาค กระทำทักษิณาแล้วหลีกออกไปอยู่ผู้เดียวหลีกออกไปอยู่ให้มีจิตเดียวเอกคตาไม่ชอบไม่ชัง โดยมีความไม่ประมาททำให้สำเร็จมีความเพียรอุทิศกายและใจ อยู่ เป็นสำนวนที่พระอรหันต์ในพระไตรปิฎกที่บรรลุธรรมนะ จะมีตัวเนี้ยเสมอเลย คือหลีกออกไปอยู่ ผู้เดียวไม่ประมาทมีความเพียรอุทิศกายและใจอยู่ ต้องทั้งกายและใจต้องอยู่ในตัวเราอ่ะที่จะไม่มี ที่จะมีจนะ15วิชา8อยู่เสมอ ไม่นานนักก็ทำให้แจ้งประโยชน์ยอดเยี่ยม การประพฤติธรรมก็จบ ท่านวัชรโคตได้เป็นอรหันต์องค์หนึ่งในบรรดาอรหันต์ทั้งหลาย จบ ข้อ200บอกว่า สมัยนั้นภิกษุจำนวนพากันเฝ้าพระเจ้า พระวัชรโคตเป็นพระแล้วนะเมื่อก่อนเจ้าปัญหา นึก ติดทิฏฐาสวะอยู่เยอะ ได้เห็นภิกษุนั้นกำลังเดินไปไกลจึงเข้าไปหาภิกษุนั้นว่าท่านภูมิยุทธทั้งหลายพระท่านกำลังจะไปไหนกัน <coughs> จะเฝ้าพระผู้มีพระเจ้าครับ วัชรโคตตอบว่างั้นท่านฝากไปบอกกราบทูลพระองค์ให้ทราบว่า ขอกราบทูลว่าข้าพระองค์ได้ปฏิบัติ พระผู้มีพระเจ้า เรียบร้อยแล้ว <laughs> อาตมาปลื้มปิติ เดี๋ยวขอปลื้มปิติหน่อยมันจะร้องไห้ แม่เนาะปลื้มปิติแต่มันก็ปลื้มไปด้วย ขอกราบทูลอย่างนี้ว่านะบอกภิกษุจะกลับว่าอยู่ทางใคร ข้าพระองค์ได้ปฏิบัติ พระองค์พระผู้มีพระภาคข้าพระองค์ได้ปฏิบัติพระสุคตแล้ว ปฏิบัติยังไง ปฏิบัติรับใช้พระองค์คืออะไร คือทำตัวให้ สิ้นภพจบชาติแล้ว ไม่มีสิ่งที่เราไปติดยึดผูกพันไม่มีไอ้ที่อยู่ที่เป็นที่มีที่ชอบใจของเราแล้วภพจบ อุปทานก็จบหมดชาติก็หมด ปฏิบัติพระองค์แล้ว อาตมาก็ดัดจริตของพระองค์นิดติดเดียวใช่ไหม เธอก็ทำบุญกับอาตมาหน่อยได้ไหมล่ะ ขอร้อง นี่ขอร้องนะ ขอร้องจริงๆทำบุญอาตมาซะหน่อย ทำตัวเธอให้เป็นอริยะ ตอนนี้ก็แค่โสดาก่อน เดี๋ยวจบ เหตุเกิดทุกข์เดี๋ยวทุกข์นี้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาทบทวนญาณ ไอญาณของพระยโสดาบันมีอะไรบ้าง แล้วก็มีประมาณ20ข้อเธอตรวจสอบดู นะ พระเจ้าตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย เรากำหนดรู้จิตภิกษุวัชรโคตด้วยจิตของเรา ว่าภิกษุวัชรโคตเป็นผู้เข้าถึง วิชา3วิชา8นะ ที่มีอานุภาพมากเทวดาทั้งหลาย ก็บอกเนื้อความแก่เราแล้วว่าไอ้จิตดีอะนะข้าแต่พระองค์เจริญภิกษุวัชรโคตเป็นผู้มีวิชา8เรียบร้อยแล้วอันนี้บอกวิชา3วิชา3ก็คือวิชา8นั่นแหละไอ้3ข้อวิชาบุพเพจุตูอาสวะก็เป็น มันปฏิบัติจากวิปัสสนาญาณมาก่อนใช่ไหม มีอานุภาพมาก เนี่ยก็พระเจ้าก็รับรอง ว่าเป็นอรหันต์แล้ว นะก็จบเรื่องตรงนี้ วัชรโคตเป็นพระอรหันต์แล้ว จากการที่ยึดทิฏฐิ ทิฏฐาสวะ ทีนี้อาตมากับพวกเรายังไม่จบ นะ ก็นำเสนอ อุบายกำจัดอาสวะทั้งปวง อุบายกำจัดอาสวะทั้งปวง พระไตรปิฎกที่12 12ข้อ14หน้า17นะ สัพพาสวะสูตรว่าด้วยอุบายกำจัดอาสวะทั้งปวง สมัยหนึ่งพระเจ้าอยู่เชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกเศรษฐีกรุงสาวัตถี พระเจ้าก็เรียกอาสวะมาภิกษุทั้งหลายเราจะแสดงเหตุแห่งการปิดกั้นอาสวะ แก่พวกเธอทั้งหลายเธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว นะ จะสิ้นอาสวะเธอต้องรู้ เธอจะสิ้นอาสวะได้เธอจะต้องรู้ต้องเห็น เราไม่กล่าวว่าจะสิ้นอาสวะผู้ที่ไม่รู้ไม่เห็น แล้วเธอไม่รู้ไม่เห็นเอาแต่หลับตาแล้วเธอ จะสิ้นอาสวะยังไง เธอต้องรู้ต้องเห็นหลับตาเธอจะรู้จากไหนอ่ะ รู้ที่เธอรู้ไปแล้วก็รู้เท่าที่เธอรู้นั่นแหละ แล้วเรื่องอนาคตก็ยังไม่เกิด มันไม่เกิดขึ้นเองหรอก อย่าเชื่อพระเจ้า เอาฟังแล้วกัน เรากล่าวว่าความสิ้นว่าของ ต้องเป็นของผู้รู้ผู้เห็นเราไม่กล่าวว่าจะสิ้นอาสวะเพราะไม่รู้ไม่เห็น เพราะมีอาสวะก็จะมีอวิชชา มีอวิชชาก็ก่อให้เกิดภพชาติเยอะแยะทุกนาการเกิดขึ้น สิ้นอาสวะ ผู้รู้ รู้อะไรรู้เห็นโยนิโสมนสิการ โยนิที่เกิดโยนีไง มนสิการโยนิโสมนสิการ พิจารณาให้ถ่องแท้มนสิการถ่องแท้ยังไงพิจารณาให้ไปถึงที่เกิด ของอกุศลธรรมทั้งหลายแล้วดับมันได้ในโยนิโสมนสิการ นะให้ถ่องแท้แบบนี้ และ อโยนิโสมนสิการ ไม่ควรจะไป พิจารณาไปถึงไอ้สิ่งที่เป็น ไอ้อกุศลธรรมทั้งหลายไม่ต้องไปคิดถึงมัน คิดถึงเป็นกุศลนี่แหละ ดับไปอกุศลธรรมหลายก็จะเป็นกุศลโยนิโสมนสิการดับอกุศลธรรมทั้งหลาย นะ อย่าไปเจริญมัน นะ เมื่อนะเพิ่มมนสิการโดยไม่แยบคาย โยนิโสเนี่ยนะถ้าเธอไม่พิจารณาแยบคายแล้วนะ อาสวะที่ยังไม่เกิดก็จะเกิดขึ้น นะอาสวะทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้วก็จะเจริญ เมื่อเธอนมัสการโดยแยบคายอาสวะทั้งหลายที่ไม่เกิดก็ไม่เกิด อาสวะทั้งหลาย ที่เกิดแล้วก็เสื่อมและดับไป อาสวะทั้งหลายที่ต้องละด้วยการ ทัศนา เห็น ข้อหนึ่ง มี7ข้อ <coughs> หนึ่ง อาสวะละด้วยทัศนาทัศนา เห็นเป็นอย่างไร ปุถุชนในโลกนี้ยังไม่ได้สดับไม่ได้พบอริยะทั้งหลายไม่ฉลาดในธรรมอริยะไม่ได้รับคำแนะนำของพระอริยะไม่ได้พบสัตบุรุษไม่ฉลาดในธรรมของสัตบุรุษ ไม่ได้รับคำแนะนำของสัตบุรุษไม่รู้ทั่วถึงธรรม ที่ควรนมัสการ ไม่รู้ทั่วถึงธรรมที่ควรรู้ นะไม่รู้ทั่วถึงธรรมที่ไม่ควรนมัสการไม่ควรรู้ ควรรู้คือกุศลไม่ควรรู้คืออกุศล ควรรู้คือกุศลคือไม่มีราคะโทสะโมหะ ไม่ควรรู้ คืออย่าไปมีมัน นะ เมื่อไม่รู้ทั่วถึงธรรมที่ควรนมัสการไม่รู้ทั่วถึงธรรมที่ไม่ควรนมัสการ ย่อมนมัสการถึงธรรมที่ไม่ควรนมัสการ ไม่นมัสการถึง มนสิการถึงธรรมที่ควรนมัสการ เนี่ยควรนมัสการธรรมที่ควร พิจารณาและนั่นไป บอกธรรมที่ไม่ควรมนสิการซึ่งปุถุชนนมัสการเป็นอย่างไร ไม่ควรแต่ปุถุชน ปุถุชนไม่ฟังธรรมไม่ได้คบสัตบุรุษไม่คบบัณฑิต กลับไปคบอสัตบุรุษคนพาล แล้วก็ไปเชื่อนมัสการคือไปเชื่อ คำของอสัตบุรุษและคนพาล นะ ทีนี้เมื่อปุถุชนมนสิการถึงธรรม ธรรมของอาสัตบุรุษ หรือคนพาลเข้า กามาสวะที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้นที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเจริญ ภวาสวะที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น เจริญขึ้นอวิชชาสวะ ก็คือทั้งหมดนั่นแหละ คืออามาสวะภวาสวะอวิชชาสวะ อนุสัยเจ็ดก็เจริญขึ้นนะ ธรรมที่ควรนมัสการซึ่งปุถุชนไม่มนสิการเป็นอย่างไร เมื่อปุถุชนนมัสการถึงธรรมเหล่าใดกามาสวะที่ยังไม่เกิด ย่อมเกิดขึ้น ก็ตรงข้ามกันนะ คือปุถุชนนะปุถุชนมีสองชนิด ปุถุชนคือ ไม่รู้เลย ไม่รู้เลย เป็นปุถุชน เต็มที่เลย ปุถุชนอีกอันหนึ่ง คือได้ฟังธรรมแล้ว รู้แล้วถูกผิดแต่ไม่ปฏิบัติให้ เป็นผล ก็เป็นปุถุชน เอาแล้ววันนี้ก็พอสมควรกับเวลา ตามไปตามไป อนุโมทนาสาธุ